เอามันต้องเอาออกยังไงอะ
เจ้า
พยายามสีแดงอยู่ตรงนี้
นี่ใช่ เล่นดีกว่า ตอนนี้ของอันเหรอ
เนี่ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยกันไม่ใช่เหรอ
มาตรงนี้ มันไม่
มาเป็นถาดคอนโดเลย
พิงทำพังอ่ะ
นะ ที่ทำพังเหรอขอโทษนะที่ขอโทษไม่ตั้งใจ
ซ่อม ฉลาดไหม
ทำให้ใหม่ ทำให้ใหม่
นี่มันต้องเล่นนี่แหละ เออมันสนุก
อันนี้เป็นตัว เอ้าทำงานหมดเลยเหรอ ทำไม
มามาเล่นจะได้เล่นบอล เอาบอลมาจะเล่นบอล
พิงมาเล่นบอล
พิงเล่นได้หลายคน
พิงมาเล่นบอล
น้องพิงเป็นตรงกลางน้องพิงตรงกลาง
นี่ แล้วก็แย่งเล่น
น้องพิงตรงนี้นะตรงนี้ตรงกลางนี้
เอามาวางสิ
เริ่ม
เอ้าลูกบอลอยู่
เฮ้ยเล่นไร ไรต่อพิงไรไร
จริงๆมันต้องจัดทีมนะใครเอาสีอะไร ต้นจะเอาสีอะไรเอาสีเหลืองนี่อยากได้สีเหลือง
พิงเอา
สีเหลืองนะสีเหลืองนี้นะ
พิงเอาแดงพิงเอาแดงพิงเอาแดง
ลุมเองรอบเนี้ย
เดี๋ยวงงสีแดงอยู่ฝั่งนู้นไปเรียกฝั่งนู้นก็ไปเรียกฝั่งนู้น
มา
ไหนลูกบอลมา อันนี้ไม่ใช่ นี่เล่นนี้
ไปเล่นก่อนละ แต่โยนเข้าแพ้
จะต้องแพ้
มันเล่นยังไงเนี่ย
ยังไม่
อย่าไปอย่างนี้ดิบอล
ยิ้มหวานชิ
โดนดุม โดนดุมนะ ตาเจนะตาตา
เอาอย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับทิ้ง
จับจับจับ จับไม่ให้ได้
อือหือ
จับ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 
พิงอย่าโกง อย่าโกง
โอ้พี่เก่งเออพี่เก่งเออพี่เก่ง อ่ะใครจะชนะดูสิ
สี่ ดู แค่หัวมันหัวถือเท้าเขาตกแต่ง
อย่าไปจับขี้โกง
พิงอย่าจับป้องจะช่วยได้ มาดิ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 
ไปไม่เล่นละ เล่นฟุตบอลนี้ดีกว่าแม่
เล่นกว่า
เล่นดีกว่า
จับเล่นอ่ะ
ขอเล่นอ่ะ
ด้วยไหม
เอ็ก โอ ไหม
จับเล่นด้วยอ่ะ
อืม เอออันนี้เท่จังเลยอันนี้อะไรเออ
ก็จะเล่นเอ็ก โอ เอ็ก โอ
เอานี้ไปเก็บไว้ให้หน่อย
มีเพลงมาเล่น เล่นอันนี้เล่นอัน
เล่นเล่นด้วยเล่นด้วย
เล่นเล่นได้
เนี่ยคนเสลอเล่นนะ
น้องต้องเอาหลบน้องก่อน
ป้องช่วยน้องหน่อย
อืมไป
รีบไปไหนกันวะ
เบา
พังหมดเลยเนี่ยนะรู้เนี่ย มันมีครบไหมดูก่อน ไม่มันมันมันไม่แฟร์สองสี่หกสองสี่หกเอ้า ตกกระจายกันหน่อย เอาเริ่ม
ๆมามามา อันนี้เล่นยังไงหอม อ๋อยิงใส่เข้าไปใช่ไหมอ๋อ
ป้อง เอาใหม่ เฮ้ย กลับ มือหนึ่ง
มาตาหอมบ้างมา หนูก็เล่นไม่เป็น
มา หนึ่งหนึ่งกันค่ะ
อยู่ฝั่งนู้น
มันไม่มีสองครั้งอ่ะ
ก็พิงเล่นไม่เป็นนะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
เล่นอันนี้ได้ ถูก อันนั้นก็
เดี๋ยวโทรศัพท์ของคิดเลขแป๊บนึงเดี๋ยว ใช้อยู่ใช่ไหม